โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามต้อง Wealthiness นะครับวันนี้พบกับรายการ Wealthiness Talk เช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่กับคุณ
นันดา
นันดานะครับนันดามีช่อง TikTok หรือ YouTube ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นช่อง TikTok นะคะ ก็จะเป็นชื่อช่องที่ว่านันดาจักรวาลความเป็นไปได้ค่ะโอ้โห
อ๋อจักรวาลเขาเป็นไปได้
ชื่อช่องอลังการมาก
ของจริง <laughs> โอเควันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยนะครับช่วงชวนคิดชวนคุย
โอเคค่ะ
นะครับกับคุณ นันดานะครับในฐานะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผันตัวเป็นนักเทรดเต็มตัว
อืม
แล้วก็เป็น partner กับ Wealthiness Academy กับ Elite Fund ด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้นะฮะอยากจะสัมภาษณ์คุณนันดานะครับว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับ การเทรด นะฮะการเทรดในตลาด
อืม
Forex นะฮะหรือในตลาดทองคำที่กำลังเทรดอยู่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้างมันดูง่ายไหมสำหรับคนที่ แบบไม่ได้เก่งในด้านนี้มาก่อนแต่เข้ามาในที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ค่ะก็สำหรับนันดานะคะตัวนันดาเองเนี่ยก็ทำธุรกิจอย่างอื่นมาก่อน
อ่า
แล้วพอเข้ามาเทรดเนี่ยก็รู้สึกว่าการเทรดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะจันต้องเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันจะต้องแบบวิเคราะห์กราฟเฝ้ากราฟอยู่ตลอดเวลาเลยและไอเราเนี่ยก็เป็นสายแบบ
เออ
overtrade ซะด้วย
เออเออ
<laughs> แล้วพอ overtrade มันก็จะต้องแบบมีการลุ้นหน่อย
อ่า
ก็จะเฝ้าจอ
big lot short pip อะไรประมาณนั้น
ใช่ก็คือเก็บสั้นอะไรเงี้ย
เทรดสั้นปั่นกำไร
แล้ว ประมาณนั้น
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นเลย
ก็จะ ใช่เลยก็จะชอบแบบเฝ้าจอหนักๆเลยบางทีเฝ้าจนแบบไม่ได้นอน
อ่า อ่า
แต่ว่าพอเริ่มเรียนรู้เยอะขึ้นก็เทรดแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เฝ้าหนักเหมือนตอนที่แรกๆแล้วอ่ะก็เฝ้าแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าอยู่ก็ยังรู้สึกว่ามันยากอยู่ยังรู้สึกว่ามันทำไมกินเวลาชีวิตเราจังเลย
อื ม อ่า
แต่ว่าตั้งแต่เนี่ยได้มารู้จักกับ Elite Fund ได้มารู้จักกับเครื่องมือนะคะตอนนี้เราก็อย่างตอนนี้ก็อยู่ที่
เกาหลี
เกาหลี
อยู่เกาหลีมาเที่ยว7
คือ
วัน
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆตั้งแต่อยู่ที่ไทยและเราลองใช้เครื่องมือของ Elite Fund เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันง่ายขึ้นนะเราสามารถที่จะทำธุรกิจได้แบบเดิมแล้วก็ทำธุรกิจเพิ่มได้ด้วยแล้วก็เทรดได้ด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องเฝ้าจออีกต่อไปเครื่องมือเนี่ยมันช่วยให้นันดาเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลย
อืม อื ม อืม
พอมันมีอะไรแจ้งเตือนมาปุ๊บเราก็แค่เข้าตามสัญญาณแล้วก็ตั้งค่า
เออ
TPSL แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆจนเกิดเป็นกำไรรายเดือน
อื
มันชีวิตมันง่ายขึ้นกว่าแต่เดิมมาก
ม เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับ ใช้เวลาน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ด้วยการมีเครื่องมือช่วยคำนวณ
ใช่เลยค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเทรดกราฟเปล่าเท่าไหร่หรอก
ใช่
แต่มันแค่เทรดกราฟเปล่าใช้เวลาเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใช้เครื่องมือใช้เวลาน้อย
ใช่ใช่
แต่ได้ผลลัพธ์ที่เยอะขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเรามั่นใจมากขึ้น
ถูกต้อง
ถือออเดอร์ได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช้ RR ได้สูงสูงกว่าเดิมเฮ้ยอย่างล่าสุดเนี่ยเราเมื่อกี้เรากดทองไป
ใช่ค่ะ อ่ะผมก็กดนะ
เฮ้ยโอ้โห
นันดาก็กดนะ
โอ้โหตอนนี้นะฮะนี่มาดูกันนิดนึง เมื่อกี้เพิ่งเปิดกันสดๆนะครับนี่เลย อันนี้นะครับสัญญาณของ Go Hunter นะครับให้ sell นะครับไม่ให้ sell บริเวณ 1946 นะฮะบริเวณนี้อยู่บริเวณ
อ่า
W zone พอดี ส่วน Market Structure นะครับ W Market Structure เนี่ยได้บอกว่ามันเป็นตลาด sideway
อืม
แต่เป็น sideway down ดังนั้นการ
อืม
sell เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะในไม้นี้สูงมาก
อืม
เพราะมัน sell เรา sell บริเวณแนวต้าน W zone
ค่ะ
ที่ตรงนั้นเนี่ยถูก indicator คำนวณให้แล้ว
ใช่
โดยที่เราก็เที่ยวอยู่เกาหลี
อ่า
อากาศหนาวๆแบบนี้คงไม่มีอารมณ์มานั่งดูกราฟแบบทั้งวันทั้ง่คืน
ใช ไม่ได้ดูเลย
ใช่
ดูแต่ตอนมันแจ้งเตือนมา
มันแจ้งเตือนมาปุ๊บ เราแค่เปิดดูหุยหนึ่งเราดูอะไรนะครับ market structure ดูว่ามันเป็นเทรนขาลงหรือไม่
Market Structure อ่า ใช่
แล้วก็เป็นตลาด sideway ไหม sideway down แบบนี้ใช้
อ่า
Gold Hunter ได้แล้ว
ครับผม
นะครับ ถ้ามีสัญญาณ sell บริเวณแนวต้านทำไงฮะ sell
เซล
ใช่ไหมครับ SL
ใช่
500 TP 1000
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยบวกมากี่จุดนะ
อาจารย์ต้องน่าจะบวกเยอะกว่าเราเราเข้าช้า
ตอนนี้นะครับ นี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นตัวออเดอร์
นี่ของนันดาก็เข้าไปแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้บวกมานะครับ ผมกดไปตรงนี้นะ1.1.5 หลอตนะครับ 1.5 หลอตเนี่ยกำไรไป188 เหรียญครับ
โอ้โห
โอ้โห
ของแท้นะ
188 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ดี188คูณ35 6,500แล้ว
ได้ค่ากาแฟแล้วนะอาจารย์ต้อง
ได้ค่ากาแฟแล้ว วันนี้
เออได้ค่ากาแฟแล้วนะ
นี่กินกาแฟอยู่ที่เกาหลี
<laughs>
ชิมก่อนนะครับเฮ้ยทำไมมันแดงๆวะ โอ้โหโอ้โหบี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 ชิมก่อนนะ
ของอาจารย์ <laughs>
6,500อันนี้ได้ค่ากาแฟแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เครื่องมือนี้เนี่ย ผมว่ามีโอกาส run ไปถึง1,000จุดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก1,000 จุดเนี่ย
อืม
ได้เงินประมาณน่าจะ1,500เหรียญหรือประมาณ50,000 บาท
อืม
ส่วน Gold Hunter ราคาไม่ถึง50,000
ใช่ค่ะ
ไม่ถึง50,000นะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Gold Hunter กับเครื่องมือที่เราใช้เนี่ย วันเดียวก็มีโอกาสทำเงินคืนมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้น อันนี้แต่ว่าไม่ได้บอกให้ทุกคนไปซื้อหรือไปลงทุนอะไรนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม อืม
ผู้ลงทุนต้องศึกษาก่อนเสมอนะครับ
ใช่
แต่ว่าสำหรับคุณนันดาแล้วเป็นยังไงครับ happy กับเครื่องมือนี้ไหม
happy มาก เพราะว่าตั้งแต่มาเที่ยวเกาหลีนี่7 วันคือจริงๆนันดาจริงๆ happy ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วตั้งแต่เจอเครื่องมือเนี่ยเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบง่ายขึ้นแล้วก็สำคัญเลยคือมันตัด bias เรา ตัด bias เราไม่ได้คิดไปเองก็คือ
ไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้สายมโน
ใช่ก็คือเราเข้าตามเครื่องมือ100%เลย
เออ
แล้วเราก็ทำซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ออกนอกแผนอะไรพอมาเที่ยวมันก็เลยชิล
อืม อ่า
คือมาเที่ยวเนี่ยชิลไปเลยไม่ต้องจ้องจอไม่ต้องอะไรแล้วก็อยู่กับผู้คนอยู่กับบรรยากาศอย่างเงี้ยอยู่เกาหลี7 วันเนี่ย happy มาก
เออ
แล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าด้วย
คือไม่ได้เครียดแบบว่านั่งอยู่หน้าจอทั้งวันทั้งคืน
ถูกต้องเหมือนเมื่อก่อนแทบไม่กินไม่นอนเลยนะจะต้อง
<laughs> เรียกว่ากินกราฟเป็นอาหาร
<laughs> ใช่ค่ะ <chuckles> ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วความเครียดน่าจะเต็มหัวเลย
ใช่อุ๊ยตอนนั้นเครียดมากเพราะว่ามัน overtrade ด้วยไง
อ่า
เราก็กลัวว่าพอร์ตจะแตก
เออ
แต่สุดท้ายก็แตกอยู่ดี
เออ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่รู้จักเครื่องมือเนี่ยพอร์ตไม่แตกอีกเลย
เออ
ยกเว้นว่าจะออกนอกแผนนะ
เอาเนาะถ้าออกแล้วแพ้ยังไงก็แตก
ใช่
เทรดตามระบบจบที่กำไร
ใช่
เทรดตามใจจบที่พอร์ตแตกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะทุกวันนี้ก็เลยแบบว่า
เออเพราะฉะนั้น
happy มากๆค่ะใช่
happy แต่ก่อนนี่ก็คงจะเครียดแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองทุกวันนี้ดูสวยขึ้น
อาสวยขึ้นไหม
ดูแต่งตัวดี
อาสวยขึ้นไหม
ตอนนี้เนี่ยเห็นภาพตัวเองว่า เรากำลังเป็นนักเทรดที่ ยกระดับนะครับยกระดับชีวิตนะฮะเพราะ
อืม
ทุกๆคลิปเราพูดกันว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อไปเทรด
อืม
แต่เราต้องเทรดเพื่อได้ใช้ชีวิต
เออ
แปลว่าเราต้องเทรดที่น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้
ค่ะ
วันหนึ่งในเทรดออเดอร์เดียวอ่ะก็พอเพียงพอแล้วบางทีนะครับ
อืม ใช่ๆ
แล้วก็เวลาที่เหลือล่ะ ไปใช้ชีวิต
ไปใช้ชีวิต
เพราะ เราเคยพูดกันว่าการรอคือ 80% ของการเทรด
อืม
แปลว่าเวลา 24 ชั่วโมง full time trader ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเทรด
อืม
24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราจะต้อง เวลาที่แบบประมาณ 80 ของเวลาในการเทรดเนี่ยควรจะเอาไปใช้ชีวิตมากกว่า
อืม
ไม่ควรมานั่งเฝ้ากราฟเพราะยิ่งเฝ้ายิ่งเป็นยังไงฮะ
เครียดนะ
ยิ่งเครียดพอเครียดแล้วได้กำไรหรือเสีย
Bias จัดเลย เสีย
เสีย
เออ
เพราะนั้นเนี่ย คอนเซปต์เดิมครับไม่ว่าคลิปไหนเราก็จะพูดกันว่า
อืม
ธรรมชาติของการเทรดคือความสุข ถ้าคุณมีความสุขคุณมีโอกาสได้กำไรไปแล้วเกินแล้ว 50%
ค่ะ
แต่ถ้าเครียดเมื่อไหร่มีโอกาสพอร์ตแตกไปแล้ว 50% อารมณ์ประมาณนั้นเลย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยการมาเที่ยวการมาใช้ชีวิตการเอาเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเติมเต็มตัวเองอ่ะผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นอารมณ์ที่ดี
อืม
สภาวะอารมณ์ที่ดีในการเป็นนักเทรดที่ยอดเยี่ยม และมันทำให้เราไม่ bias ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง
อืม
ไม่ออกนอกระบบไม่ต้องมานั่งเครียดว่ากราฟขึ้นแล้วกราฟลงแล้วฟ้าแล้วแดงแล้วไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบโดยระบบนั้นต้องมีสถิติรองรับก่อนเสมอซึ่งพวก Gold Hunter Elite EF Tunnel
Emotional
W Zone W Market Structure พวกนี้เนี่ยถูกเก็บสถิติมาอย่างดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และเราสามารถ เอาสิ่งนั้นแหละครับมาเทรดโดยมีสถิติอ้างอิงสถิติอ้างอิงปั๊บเราก็เทรดตามระบบก็จะจบที่กำไร
อืม อือฮึ กำไร
มันเรียบง่ายแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะ รวยชั่วข้ามคืนไม่มีนะฮะไม่มีนะครับไม่ขายอย่าไปโดนขายฝันนะการเทรดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยเวลาการเทรดต้องใช้เวลาในการสะสมวันละ 1% 1% 1% 2% 3% อะไรก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเทรดมันเรียบง่ายแค่นี้ครับคือค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้สำคัญว่าวันนี้คุณกำไรเท่าไหร่
อืม
มันสำคัญว่าคุณอยู่นานได้เท่าไหร่
เออ
ยิ่งคุณอยู่ได้นานคุณยิ่งจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น
ใช่
มันวัดกันที่การอยู่ได้นานครับ
อืม
นะโอเคคุณดาวันนี้ happy ไหมครับอยู่เกาหลี feel ดีไหม
happy มากๆ feel ดีมากเลยค่ะ
feel ดีใช้ชีวิต
<chuckles> ใช่
อาชีพที่เราทำก็คือเทรดใช้เครื่องมือ
ใช่แล้ว
เทรดไปทำกำไรไปใช้ชีวิตไป
ใช่ใช่
เรียบง่ายแค่นี้เลย
ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้กำไรเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้กำไรเท่าไหร่
วันนี้กำไรนันดา นันดากด
อุ้ย200เหรียญแล้วฮะ
จันต้องได้เยอะเนาะนันดาได้20
20โอเค200เหรียญนะครับโอ้โห
นันดาได้20เออ20
นะฮะ213เหรียญตอนนี้ก็ 6,000 7,000 บาทนะครับ
แต่เราวัดกันที่ระยะยาวเนาะจะต้องเออ
วัดกันที่ระยะยาว เดี๋ยววันนี้นะฮะก็คิดว่าไม่รู้ว่าจะจบที่ได้กำไรเท่าไหร่
ค่ะ
แต่คิดว่าเป้าหมายคือ 50,000 นะฮะ
อืม
หรือประมาณ 1,500 เหรียญนะครับในวันนี้
อืมค่ะ
โอเควันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะครับวันนี้ผมกับคุณนันดา อะไรนะนันดาจักรวาล
จักรวาลความเป็นไปได้ค่ะ
ความเป็นไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันที่ไทยครับทุกคนสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ